เจ็ดที่นั่งปรับราคาลงเอาใจทุกครอบครัวลดสูงสุดถึง สี่หมื่น บาท ราคาถูกสุดอยู่ สามแสน ไปไปๆรวมให้แล้วกับ TOYOTA FORTUNER จะปีไหนก็ลดให้ทุกคันเลยนะ ไม่น้อยเลยคันนี้ เบาะหนังน้ำตาลตึงๆ เรามีรับประกัน สอง ปีเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศอยู่ที่ไหนก็ซ่อมได้หายห่วง คอนโซลสะอาดเลย รถใช้งานน้อยสุดๆ ไปเลยค่ะ คันนี้มาในราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้น สวยใหม่สะอาดไล่ดูภายในกันเลย ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เบาะสีดำ ใครที่ชอบความขรึมภายในโทนดำหล่อสุดๆ โฉมใหม่ขึ้นมา ใครที่ชอบโฉมนี้จัดเลยค่ะ ประหยัดลงไป สี่หมื่น บาทเลย เดิม หนึ่ง ล้านมีทอน ปรับราคาลงอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท และคันสุดท้ายขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายสุดประหยัดไปกว่า สี่หมื่น บาท ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้น ครอบครัวสายลุยจัดเลยค่ะ สนใจทั้ง สาม คันนี้เลือกคันที่ใช่ทักฟังมาเลย รู้ผลเร็วอนุมัติไวได้รถไปใช้แน่นอน